สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องดับจิตนะคะ คุณเคยสงสัยไหมว่า ของเก่าที่ถูกทิ้งไว้ จะเก็บงำเรื่องราวความหลอนอะไรเอาไว้บ้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ขอนแก่น มีเรื่องเล่าสยองขวัญที่ดังกระฉ่อนในหมู่คนท้องถิ่น เกี่ยวกับกล่องไม้โบราณใบหนึ่ง ที่ใครได้ครอบครองไป ก็ต้องพบเจอแต่ความวิปริตของเสียงกรีดร้องที่ไม่มีวันเงียบ มันคือกล่องเสียงสาป เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งได้ไปเจอเข้ากับกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งที่ตลาดนัดของมือสองในขอนแก่น ด้วยความสวยงามของลวดลายที่แกะสลักอย่างประณีต เธอจึงตัดสินใจซื้อมาในราคาที่ไม่แพงนัก แต่ทันทีที่นำกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้ยิน เสียง เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นแว่วมาไม่ขาดสาย ในตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นเสียงจากบ้านข้างๆ หรือไม่ก็หูแว่วไปเองแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเธอแทบเสียสติ เธอพยายามหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบ เธอถามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครได้ยิน พอตกกลางคืน เสียงร้องไห้นั้นกลับดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม มันไม่ใช่เสียงร้องของคนเป็นๆ แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน โหยหวน ชวนขนลุก สั่นสะท้านไปทั้งร่าง เธอเริ่มนอนไม่หลับกินไม่ได้ ร่างกายซูบผอมลงเรื่อยๆ ความหลอนจากเสียงกรีดร้องนั้นกัดกินจิตใจของเธออย่างช้าๆ ด้วยความสิ้นหวัง เธอจึงนำกล่องใบนั้นกลับไปคืนที่ตลาดนัด หวังว่ามันจะหายไปพร้อมกับเสียง แต่แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นกลับบอกเธอว่า กล่องใบนี้มีอาถรรพ์ ไม่มีใครเคยซื้อมันไปได้นานเกินสามวันทุกคนที่เคยซื้อไปล้วนต้องนำกลับมาคืน ด้วยเหตุผลที่เหมือนกัน คือเสียงร้องไห้ที่ดังไม่หยุด มีข่าวลือว่ากล่องใบนี้เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในอดีต วิญญาณของเธอถูกกักขังไว้ในกล่องใบนี้ พร้อมกับความแค้นและความเศร้าโศก จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่ตามหลอกหลอนผู้ที่ครอบครองมันหญิงสาวคนนั้นตัดสินใจไม่เอาอะไรจากพ่อค้า และเดินจากมาด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า แต่ถึงแม้จะไม่ได้ครอบครองกล่องใบนั้นแล้ว เธอก็ยังได้ยินเสียงร้องไห้นั่นแว่วมาในความเงียบ เสียงที่ยังคงตามติดเธอไปทุกหนทุกแห่ง ถ้าคุณยังไม่อยากเจอเรื่องหลอนแบบนี้ อย่าหาของเก่าที่ไม่มีที่มาที่ไปนะคะ ถ้าคุณชอบ